ในช่วงที่ผ่านมาค่ะจังหวัดน่านแถวๆอำเภอบ่อเกลืออำเภอเชียงกลางนะคะฝนสะสม 24 ชั่วโมงประมาณ 240-249 มิลลิเมตรถือว่าตกหนักมากนะคะขณะนี้ลำน้ำสาขาเริ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็เริ่มเอ่อท่วมหลายพื้นที่ทั้งนาข้าวแล้วก็เรื่องของสัตว์เลี้ยงนั้นก็สูญหายไปแล้วบางส่วน จุดนี้ก็คือลำน้ำว้านะคะอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านได้ไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ราบริมฝั่งทำให้นาข้าวถูกน้ำท่วมหลายร้อยไร่ขณะเดียวกันสัญญาณเตือนภัยที่สะพานข้ามลำน้ำน่านที่ตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างที่ติดกับลำน้ำนะคะก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนภัยแล้วก็สะพานนั้นถูกน้ำท่วมนะคะทางตัดขาดด้วยทางราชการก็เร่งหาทางช่วยเหลือนะคะส่วนลำน้ำน่านตอนนี้ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะขณะที่วันนี้เจ้าของวัวนะคะจะต้องพยายามช่วยเหลือลากจูงวัวที่กำลังหนีน้ำบริเวณใต้สะพานน้ำกินตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านกำลังช่วยเหลือสัตว์อย่างทุลักทุเลเลยนะคะประชาชนก็คอยให้กำลังใจส่วนทางด้านของนายวัชราคำสูงปลัดฝ่ายความมั่นคงและอบท.ก็เปิดเผยในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือ
ในที่สูงนะครับไว้ก่อนนะครับ
เกิดปัญหาดินสไลด์นะคะ
เพื่อเป็นการป้องกันก็รายงานจาก
มีบ้านได้รับผลกระทบ 4 หลังขณะที่ตำบลดงพญาได้รับผลกระทบนะคะ30
น้ำปอนนะครับอำเภอทุ่งช้างนั้นปริมาณน้ำก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครอบครัว
วันจันทร์ที่
ขณะนี้เตรียมพร้อมอพยพนะคะ
14 มิถุนายนกำลังจะมานะครับ
ด้านข้อมูลจากโครงการชลประทานน่านรายงานปริมาณน้ำฝนน้ำท่า
ก็ ขอแจ้งปริมาณ
น้ำในอ่างเก็บน้ำทุกขนาด 82 แห่งในจังหวัดน่านวันนี้ฝนตกในพื้นที่ทุกอำเภอ 15 อำเภอค่ะปริมาณฝนเฉลี่ย 6 อำเภอสูงเกิน 80 มิลลิเมตรขึ้นไปมีโอกาสที่แม่น้ำน่านจะเอ่อล้นตลิ่งและไหลเข้าท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำของเทศบาลเมืองน่านในอีก 20 ชั่วโมงข้างหน้านะคะจะต้องเร่งเฝ้าระมัดระวังเลยล่ะค่ะ